สวัสดีค่ะ BACCOM London Accommodation Review ค่ะ เราจะพาทุกคนไปรีวิวดูทัวร์ที่พักต่างๆในลอนดอนกัน ซึ่งวันนี้ที่พักที่เราจะพาไปดูเป็นคนใกล้ตัวของเราเอง เป็นคนรู้จักของเราเอง ชื่อพี่ป๋อง เดี๋ยวเราจะให้เขาแนะนำตัว คือเขาได้ Tier one วีซ่าอยู่ที่นี่ทำ entrepreneurship แล้วก็ตอนนี้ได้ spouse visa แล้ว ก็คือเดี๋ยวเราจะมากินข้าวที่บ้านพี่ป๋อง เกริ่นคร่าวๆก่อนว่าพี่ป๋องอ่ะเขาซื้อเหมือนเป็นแฟลตอยู่ที่นี่ ก็เหมือนแบบถ้าถ้าเทียบกับไทยคือเป็นคอนโดแหละ อยู่ที่ Archway station ก็ข้างหลังนี้ปึ๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวล่มอ่ะข้างหลังนี้ตรงนั้นเป็น station Archway เลย แล้วก็รอบๆนี้ก็จะมี Starbucks มี Co-op มี Post Office ไป location ค่อนข้างดี ก็เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศรอบๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูขึ้นไปดูห้องพี่ปอง ลองเปลี่ยนบรรยากาศมาดูห้องที่ซื้ออยู่กันบ้าง ตอนนี้เราก็มาอยู่ข้างหน้าแล้ว วันนี้มีความแบบขลุกขลักนิดหน่อยเพราะว่าฝนตก แต่ก็ไม่ยอมแพ้นะจ๊ะ อ่าขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนี่อยู่ข้างบน ก็เมื่อกี้ก็คือเขาก็จะถามเลขห้องเราแล้วเขาก็จะกด call ขึ้นมาให้ แต่ทีนี้คือ พอไม่มีคน call ให้เขาก็เลยมาส่งเราที่ลิฟต์แล้วก็ให้เราเดินมา อ่าอ่าเห็นพรมอันนั้นไหมนี่ถึงแล้ว Hi อ่า this is ปอง พี่ปอง แล้วก็แฟนพี่ปองมิเกเล่ เดี๋ยวเราพาดูบรรยากาศในห้องแป๊บคร่าวๆ ข้อดีของที่นี่ก็คือ shower ที่อาบน้ำใหญ่ใหญ่มาก คือเข้าไปแล้วก็แบบอันนี้space เยอะ แล้วก็ห้องน้ำสวย แล้วก็มีที่มีที่เก็บของเยอะอะ นี่ ที่เก็บของเยอะมาก แล้วก็ชอบแบบชอบ scheme สีที่นี่นะ scheme สีสวย ดูห้องนอนกันดีกว่า อ่ะ ของที่นี่ห้องนอนเขาใช้เป็นเป็นเหมือนกับกั้นห้องนิดนึง แล้วก็เป็น curtain ปิดอันนี้คือสตูดิโอแต่ว่าก็คือเอาผ้าม่านมาปิดให้ แต่ถ้าเป็นห้องที่เป็น one bed ก็คือเขาจะทำประตูให้เลย แต่ว่าเลยเอาเหมือนกัน แต่ราคาต่างกัน ต่างกันแปดหมื่นปอนด์สำหรับค่าประตู มิเกเล่จะพาเราไปดู common area แล้วก็ทัวร์รอบๆกัน How many building have you seen before making decision buying this one?
We uh, we probably went to see eight, eight different like actually building places.
Yep. Building.
Yeah, yeah, yeah. Um, you can make a decision really quickly.
Mm-hmm.
Like when you go, you can you know instantly if you're like,
Yeah, from your gut gut feeling, from your feeling.
my child. Yeah, yeah, yeah.
Hi Concierge twenty-four hours.
Yeah.
จะเหมือนมีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ And then when you pick up the big parcel, so in case if you're not here.
You take the parcel for us, and then we can come down and collect it from them.
Yeah. Okay.
We're not in.
It's pretty friendly here.
Let's go.
Ah,
Bye.
thank you.
Post? Okay.
So what this area
So there's parking,
of the parking?
and that's how you get out to the common room.
อ่าทีนี้ก็ต้องใช้คีย์การ์ดทุกสิ่ง Thank you.
For meetings and things, but sofas, chairs, things like that.
Can you book the whole?
You don't need to book it, you just come and use it.
<laughs> Oh, it's nice.
It's like coming down to read your
แล้วก็มี rooftop ด้วย ก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ BACCOM London Accommodation Review เราจะไปดูที่ไหนกันต่อ ก็ฝากติดตามด้วย กดไลค์ กดแชร์ Subscribe บ๊ายบายค่ะ ลาไปก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ